สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเสนอลูกเต๋า ปิดเอี่ยวคู่11สำหรับเจ้ามือนะครับ ไฮโลช่างการนะครับ หากใครสนใจก็โทรมาพูดคุยกันได้เบอร์อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เนื้อเต๋าสวยนะครับแม่เหล็กตะกั่วประหลอดไม่มีสายไฟไม่มีนะครับชัดเจนทุกอย่างเนื้อดีนะครับเนื้อเต๋าดีมาก เป็นงานออกมาใหม่นะครับออกมาใหม่ล่าสุด ฝาตื้นๆสวยๆ เต๋าชุดนี้เอี่ยวจะน้อย อ่ะเรามาลองดูกันเลยนะครับ เสียงเต๋าก็เพราะนะครับเรามาดูกันนะเปิดที่หนึ่งเป็นปิดเอี่ยวคู่11นะครับเต๋าชุดนี้5 4 5ออกคู่นะครับออก5 5 4นะครับไม่มีเอี่ยวนะครับเปิดที่หนึ่ง ดูเปิดต่อไปเลยนะครับ ของเรามีตั้งแต่3หุ่น8ถึง6หุ่นนะครับ3หุ่น8 4หุ่น4หุ่นครึ่ง5หุ่น5หุ่นครึ่ง6หุ่นนะครับของเราจะมีนะครับมีทั้งเต๋าขาวแล้วก็เต๋าขุ่นเต๋าสเก็น เต๋าใสของเรามีหมดนะครับ หากลูกค้าสนใจยังไงก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับติดต่อกันได้ชอบสเก็นชอบเต๋าขาวเต๋าขุ่นเต๋าเบาเต๋าหนักเรามีหมดนะครับอ่ะเรามาดูเปิดดูที่สองกันครับ5 2 3นะครับเป็นต่ำนะครับแต่ไม่มีต่ำเอี่ยวนะครับเรากินเอี่ยวนะครับเพราะของเราปิดเอี่ยวนะครับ เปิดมาออก5 3 2เป็นต่ำไม่มีเอี่ยวนะครับเปิดที่สอง ดูเปิดที่สามนะครับเขย่าดังฟังชัดเลยนะครับเต๋าเราไม่ตายหน้าแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยครับลูกค้ามั่นใจมาก เพราะหลักการของเรามีแน่นอนนะครับวิธีการทำครับเปิดมานะครับ3 2 6นะครับ เป็น11ไฮโลนะครับ6 3 2นะครับหากลูกค้าสนใจยังไงก็ลองโทรมาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์นี้นะครับ เป็นงานออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับล่าสุดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับไฮโลปิดเอี่ยวนะครับคู่11ของช่างการร่มเกล้าวันนี้ขอบคุณมากครับ